ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้มาพบกับบรรดาลูกหลานทั้งหลาย ในเรื่องของมโหสถบัณฑิตตามเดิม คราวก่อนมายับยั้งอยู่ตอนที่มโหสถบัณฑิต ได้สั่งบรรดาเพื่อนร่วมตายคือที่เรียกกันว่าสหชาติ1,000 คน จัดว่าเป็นทหารเอกของมโหสถ ไปทำลายพิธีพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ที่คิดจะฆ่าพระมหากษัตริย์101พระองค์ ด้วยการเลี้ยงสุรายาเมา นี่แหละบรรดาลูกหลานทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนฉลาด ย่อมคนโง่ย่อมเป็นทาสของคนฉลาด ราชา101พระนครนั้นความจริงตั้ง101เมือง แต่อาศัยที่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตขู่บังคับนิดหน่อย ก็ยอมจำนน และเขาจะฆ่าตนตนก็ยังไม่รู้ เขาจะเลี้ยงสุรายาเมาเป็นการฉลองชัยชนะ แต่ท่านก็บอกว่าเพื่อความแสดงความเป็นมิตร เมื่อเขายึดประเทศได้เขาบอกว่าเวลาที่ล้อมเขาบอกจงอย่ารบเลย เรามานี่เราต้องการทรัพย์สินเท่านั้น ความเป็นกษัตริย์ของท่านน่ะท่านเป็นอยู่แบบไหนท่านก็เป็นแบบนั้นเราไม่ต้องการชีวิต แต่เนื้อแท้จริงๆเจ้าเกวัตต้นคิด ต้องการให้พระเจ้าจุลนีพรหมทัตฆ่ากษัตริย์ทั้งหมด ต้องการเป็นกษัตริย์ผู้ครองในชมพูทวีปทั้งหมด นี่คนโง่เท่านั้นที่เขาจะคิดแบบนี้คนฉลาดเขาไม่คิด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการปกครองประเทศเดียวก็ตาม หลายประเทศก็ตาม หรือว่าปกครองทั้งโลกก็ตามผู้ปกครองบุคคลคนนั้นมันก็ต้องตาย ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เหมือนลูกหลานทั้งหลายที่เคยได้ยินได้ฟัง ว่าคนที่มีอำนาจวาสนาที่สุด เกินกว่ามนุษย์ทั้งหลายเขาตายแล้วเขาแบกอะไรไปได้บ้าง แม้แต่ชื่อเสียงที่เขามีอยู่เขาก็เอาไปไม่ได้ชื่อจัดว่าเป็นนามธรรม เวลาไปเกิดใหม่มันต้องอาศัยผลของความดีและความชั่วเรื่องนี้ก็ขอยกยอดไป เป็นอนุว่าเมื่อมโหสถบัณฑิต ส่งทหารเอก1,000 คน ปันไปทำลายพิธีแล้ว เรื่องนี้ได้ทราบไปถึงพระเจ้าจุลนีพมทัต พระเจ้าจุลนีพมทัตก็ทรงพระพิโรธที่ถูกทหารแห่งกรุงมิถิลามหานคร ทำลายพิธีของพระองค์ แล้วก็ทำให้สุราที่เจือวิทยาพิษ ที่ประกอบไปแล้วต้องสูญเสียไป นี่สำหรับฝ่ายพระเจ้าจุลนีพมทัต โกรธเพราะว่าไม่มีโอกาสที่จะฆ่ากษัตริย์ทั้งหลายเหล่านั้นได้โดยอุบายของตน แล้วฝ่ายพระราชาหน้าโง่ทั้ง101 คน ก็ทรงพระวิโรธโกรธทหารของกรุงมิถิลาเหมือนกัน ที่โกรธก็มาโกรธเพราะว่ามาทำให้ตนต้องอดดื่มสุราไปตามๆกัน นี่เขาเรียกว่าโรคสุราพาไป เมาในชีวิตเกินไปเพราะอาศัยความโง่เป็นสำคัญ ตัวเองจะต้องตายเพราะสุราชุดนั้นแต่ก็ไม่ได้คิดว่าอย่างเดียวจะกินอย่างเดียว เขาเรียกว่าคนไร้ปัญญาเป็นคนเห็นก็ยากวัวเห็นก็ยากขี้ข้าเห็นก็กิน แต่ว่าบรรดาผู้ทั้งหลายเหล่านั้นหารู้ไหมว่าสุรานั้นเขาเจือยาพิษเพื่อจะฆ่าตน เมื่อตัวไม่ได้กินสุราตามนัดหมายก็เลยโกรธ ฝ่ายพวกทหารที่กำลังทหารของพระเจ้าจุลนีพมทัต พวกนั้นก็อยากจะดื่มสุราเหมือนกันเพราะสุราวันนี้เนี่ยมันเป็นสุราชั้นดีที่สุด อาหารการบริโภคเป็นกับแกล้มก็ทำดีที่สุดเป็นพิเศษก็อยากจะกินเหมือนกัน เมื่อไม่ได้กินก็ขัดใจทหารกรุงมิถิลา ทำให้พวกตนที่อดดื่มสุราชนิดที่มีมูลค่าหาไม่ได้หมายความว่าไอ้เหล้าอย่างนี้ สุราอย่างนี้ไม่เคยกินมาเลยพระราชาของเราใจดีมากวันนี้ลงทุนหนัก ไม่ได้กินก็เลยโกรธ เป็นอันว่าทุกคนต่างคนต่างโกรธ เกวัตก็โกรธแต่ว่าเกวัตนี่แกถึงไม่จะเกเกก็ยังเป็นคนมีปัญญา ในตอนนี้ในหัวข้อเรื่องท่านบอกว่าพระเจ้าจุลนีพมทัตยกกองทัพล้อมกรุงมิถิลามหานคร นี่ถ้าเราจะพูดกันไปแล้วก็คล้ายๆกับประเทศเราเวลานี้ ประเทศของเราเวลานี้นะถูกเขาล้อมก็อยู่รอบด้าน ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเช่นพม่าก็ดี เขามีลัทธิเป็นลัทธิอื่นไปแล้วยวนก็ดีลาวก็ดีเขมรก็ดี เขาตกเป็นทาสของลัทธิอื่นที่เรียกว่าลัทธิทาสไปแล้วเหลือแต่ประเทศไทยประเทศเดียว กำลังอยู่โดดเดี่ยวที่จะค้ำจุน กับลัทธิประเภทนี้อยู่ เราจะเป็นทาสเขาจะตกน้ำหน้าเขาหรือไม่อาศัยปัญญาของพวกเรา ถ้าเรามีปัญญามันก็พ้น ถ้าพวกเรายังมัวเมาอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุข แข่งแย่งแข่งดีซึ่งกันและกัน เถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญบ้าง เถียงกันเรื่องกฎหมายบ้างอยากจะมีอำนาจวาสนาบารมีบ้างคนพวกนี้ หลวงปู่ว่าไม่ใช่คนดีหรอก คือรัฐธรรมนูญก็ดี นโยบายของรัฐบาลก็ดีหรือว่ากฎหมายก็ดี ที่มีไว้ถ้าจะเปรียบกันก็เหมือนกับเสื้อและผ้านุ่ง ถ้าหากว่าคนใช้ดีมันก็มีประโยชน์ คนใช้ดีก็ไม่มีประโยชน์ เหมือนกับลูกหลานท่านหลายถ้ายังไม่ลืม จะมองเห็นว่าสมัยหนึ่ง มีบุคคลบางพวกมีอำนาจในการบริหารประเทศ แต่คนพวกนั้นไม่ได้เคารพในกฎหมาย ไม่ได้เคารพในทรัพย์สินของประเทศ ไม่ได้หวังดีต่อประเทศ คนเผาสถานที่ราชการ เผาอาคารบ้านเรือน ทำลายชีวิตมนุษย์ แล้วก็กลั่นแกล้งทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาติย่อยยับ ทั้งๆที่กฎหมายบ่งไว้ชัดว่ามีความผิดตามกฎหมาย แต่คณะคนพวกประเภทนั้นพวกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรปล่อย มันจะชิบหายบรรลัยยังไงก็ช่างมัน ปล่อยไปตามเรื่องนี่แหละ หลวงปู่ท่านนี้บอกว่ารัฐธรรมนูญก็ดี นโยบายของรัฐบาลก็ดี กฎหมายก็ดีมันเหมือนกับเสื้อกางเกงถ้าคนใช้ดีมันก็ดี ถ้าคนดีเข้าไปใช้ไปควบคุมมันก็ดี ถ้าคนไม่ดีเข้าไปสวมเสื้อสวมกางเกงไอ้เสื้อกางเกงมันก็ดีไปไม่ได้ เหมือนกับกฎหมายและนโยบายรัฐบาลและธรรมนูญ จะเขียนยังไงก็เขียนไปเถอะ หรือว่าจะไม่เขียนก็ได้ถ้าได้คนดีเข้ามาบริหารประเทศมันก็มีความสุข จะขอพูดเลยสักนิดหน่อยได้ไหม มันมีอยู่สมัยหนึ่งคือต้นสมัยที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ตอนนั้นผู้แทนราษฎรเป็นคนดีมาก แต่ถึงเวลานี้หลวงปู่ก็ไม่ได้ว่าเขาเลว แต่มันมีสมัยหนึ่งที่น่าตำหนิ ว่าผู้แทนราษฎรเข้าไปก้าวก่ายกับงานบริหารของฝ่ายรัฐ เข้าไปก้าวก่ายกับพนักงานข้าราชการประจำ แต่ความจริงข้าราชการประจำบางคนก็ควรจะก้าวก่ายเหมือนกันถ้าเขาไม่ดี อันนี้เราก็ไม่ขอพูดกัน ว่าสมัยนั้นมันเป็นสมัยปั่นป่วน รู้สึกว่าอะไรๆก็ไม่ดีไปหมด มาตอนนี้เรามาคุยกันที่คนคนหนึ่งในสมัยนั้นหลายคนที่เขาดี วันนี้ถ้าบังเอิญพบได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนนั่นก็โปรดทราบ ว่าไม่ได้ปิดประตูห้องบันทึกเสียง อาจจะมีเสียงสุนัขเห่าเข้ามาก็ดีเหมือนกันมันเป็นธรรมชาติ เป็นอนุว่า มีสมัยนั้นผู้แทนราษฎรเขาดี ดีมากสมัยนี้ก็ดี สมัยไหนก็ดีทั้งหมด ที่ว่าดีทั้งหมดเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไปถามตัวเขา คนทุกคนเขาจะบอกว่างานที่เขาทำน่ะดีทุกอย่าง ถ้าไม่ดีแม้เขาไม่ทำภาษิตโบราณไม่ได้ว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไป แต่ว่าคำว่าดีในที่นี้ต้องหมายดีตามบทบัญญัติ ในรัฐธรรมนูญ ดีตามบทบัญญัติที่นโยบายที่วางไว้ ดีตามบทบัญญัติของกฎหมาย ดีตามประเพณีนิยมดีตามศีลตามธรรม ถ้าดีอย่างนี้เราจึงจะสรรเสริญว่าดีและคนนั้นก็ต้องมีสัจธรรม เป็นนั้นว่าสมัยไหนก็ดีแต่ขอยกขึ้นมาสมัยหนึ่งคือสมัยที่เจ้าคุณพหลคือพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา ยศเวลานั้นท่านเป็นพันเอกท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้แทนราษฎรสมัยนั้นไม่มีพรรคการเมือง แต่ถ้าว่าดูถ้อยคำที่พูดมีหลักมีฐานมีเหตุมีผล มีผู้แทนอยู่คนหนึ่ง นี่เขาจริงเขาดีกันทุกคนนะยกตัวอย่างคนเดียว ถ้ายกตัวอย่างมาทั้ง70คนแล้วไม่ต้องพูดกันละเรื่องอื่น คือนายสว่างถ้าจำนามสกุลไม่ผิดคงจะเป็นสนิทพันธ์ ผู้แทนจังหวัดสุพรรณบุรี เวลานั้นมีผู้ว่าราชการจังหวัดเขาเรียกว่าข้าหลวง มีบรรดาศักดิ์ชื่อหลวงอัด ไม่ทราบว่าลงท้ายว่าอัดอะไร อัฐวิจิตรหรืออัดอะไรก็ไม่ทราบ ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้ดูท่าทางทั้งสองฝ่ายไม่ค่อยถูกกันโดยงาน แต่เรื่องส่วนตัวแล้วก็ตรงกัน นายสว่างสนิทพันธ์คนนี้เขาสมัครเป็นผู้แทนราษฎร ระวังให้ดีนะลูกหลานที่รัก ต่อไปข้างหน้าลูกหลานเป็นเจ้าของประเทศ จะต้องรับผิดชอบเรื่องของประเทศลูกหลานที่รักที่ฟังนี่จงอย่าคิดว่าเราไม่สามารถ เมื่อผู้ใหญ่ตายไปหมดเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ การบริหารประเทศชาติจะอยู่ที่พวกเรา ชาติจะเจริญหรือชาติจะเสื่อมอยู่ที่เราดีหรือดีที่เราเลว ตัวอย่างนักบริหารรุ่นก่อนเรา ในข้าราชการที่จะรับราชการก่อนเราใครทำดีแบบไหนใครทำเลวแบบไหนจำไว้ทั้งสองอย่าง ส่วนที่เลวโยนทิ้งไปส่วนที่ดีเก็บมา ในสว่างสนิทพันธ์คนนี้แกเป็นผู้แทนราษฎรที่ทรงสัจจะจริงๆไม่มีความมุ่งหมายที่ต้องการเป็นรัฐมนตรี และก็ไม่ต้องการจะเป็นเลขานุการ ไม่ต้องการเข้ามาแย่งงานของฝ่ายบริหาร ถ้าคนที่เขาต้องการอย่างนี้แล้วก็ถ้าลูกหลานมีอำนาจในการเลือกจงเลือกเข้าไป แต่ใครเขาบอกว่าต้องการเป็นรัฐมนตรีแล้วอย่าเลือกเข้าไปเลย ไอ้คนที่บ้าลาภบ้ายศบ้าสรรเสริญบ้าสุข บ้าประเภทนี้ไม่ควรจะเลือกเข้าไปเพราะมันเป็นคนเลว เวลาจะเลือกเข้าไปมาบอกจะเป็นผู้แทนเราถ้าเขาไปเป็นรัฐบาลเขาก็ไม่ได้แทนเราแล้วเขาแทนตัวเขา เขาไม่ห่วงใยอะไรเราแล้ว ถ้าผู้แทนที่ดีเขาจะต้องหวังว่าเขาจะต้องเป็นตัวแทนของบรรดาประชาชนที่เลือกเขาเข้าไป โดยไม่หวังลาภสักการะและประการที่สองต้องไม่ขายตัว ไม่เห็นแก่เงิน อย่างนายสว่างสนิทพันธ์นี่เวลาหาคะแนนเสียง แกใช้วิธีเดินไปตามหมู่บ้านไปกัน 2-3 คน ไปถึงตัวกันเลยขอเสียงและรับรองว่าจะเป็นผู้แทนที่ดีที่สุด เมื่อเวลาที่ได้เป็นผู้แทนแล้วไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งทุกหมู่บ้าน เดินไปไม่ได้ไปอย่างผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ว่าพอเป็นผู้แทนแล้วก็คิดว่าตัวเป็นเทวดา โตกว่าคนและเป็นเจ้านายคนที่เขาเลือก ไปทุกบ้านไปบอกว่าผมมาเยี่ยมคราวเดียวนะครับเพราะว่าทั้งจังหวัดเนี่ยผมเดินไม่ไหว ถ้ามีเรื่องอะไรทุกร้อนหาผมที่สำนักงาน เวลาไปที่ไหนเขาเลี้ยงแกงหมูแกงไก่แกไม่กินแกก็เข้าครัวบ้านอื่นกินน้ำพริกน้ำปลาร้า คุยอย่างกันเองมีสำนักงานอยู่ที่จังหวัด เมื่อใครเข้ามาร้องเรียนอะไรนายสว่างก็พิจารณาเพราะเป็นนักกฎหมาย เห็นสมควรเป็นประการใดถ้าฟ้องร้องกันใครก็ข่มเหงเป็นท่านนายให้โดยไม่ต้องเสียค่าจ้าง ว่าความไม่ฟรี เห็นว่าพอจะชี้แจงให้ตกลงกันได้ดีก็พยายามชี้แจงให้ตกลงกัน มีสมัยหนึ่งจอมพลแปลกเป็นนายกรัฐมนตรี ประกาศรัฐนิยมขึ้นมา ให้บรรดาแพทั้งหลายจอดในลำน้ำยกขึ้นบกให้หมด คุณหลวงอัดท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปแจ้งให้ราษฎรทราบว่าต้องยกขึ้น เอาขึ้นบกให้หมดไม่เกะกะลำน้ำไม่เช่นนั้นจะมีความผิด ราษฎรก็วิ่งไปหานายสว่างสนิทพันธ์ นายสว่างสนิทพันธ์ก็ไปต่อรองกับหลวงอัด ว่าขอผ่อนไป8 เดือน คุณหลวงอัดท่านเป็นผู้ว่าเป็นข้าราชการประจำ ท่านก็เคร่งครัดในหน้าที่ของท่านว่าไม่ได้8 เดือนไม่ได้หรอกเพราะว่าทางรัฐบาลสั่งมาอย่างนั้น ข้าราชการก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ส่วนนายสว่างสนิทพันธ์บอกว่าถ้า8 เดือนไม่ได้ก็จะไม่ยอมให้บรรดาประชาชนยกแพขึ้นบนบกเป็นอันขาด เพราะว่ารัฐนิยมไม่ใช่กฎหมาย ถ้าต้องการอย่างนั้นให้ออกกฎหมายมาบังคับ อันนี้ความจริงก็ขอยกย่องนางสองคน ทั้งคุณหลวงอัดผู้ว่าราชการจังหวัดและนายสว่างสนิทพันธ์ต่างคนต่างทำหน้าที่ที่ดีของตน คุณหลวงอัดคนนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านไปตามอำเภอต่างๆท่านไปหมู่บ้านไหนก็ตามไม่มีคนรู้จักท่านนะ บางมีอยู่เรียกว่าเกือบจะทุกคราวที่ท่านไป บางทีท่านขึ้นไปบนอำเภอใดอำเภอหนึ่ง ไอ้ในเวลาที่เขาไปกินข้าวกันน่ะท่านก็ย่องขึ้นไป สำนักงานมันก็ว่างไปเจอคนแก่คนเฒ่าคนที่ ไปรอข้าราชการทำงานแต่เขาไปกินข้าวยังไม่กลับแต่ว่าล่าช้าไปหน่อย ท่านก็ไปถามว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่มาธุระอะไร เขาก็บอกความประสงค์ถามว่ามาคอยนานหรือยังเขาบอกว่าคอยนานแล้ว ท่านบอกว่าเป็นไรผมช่วยทำให้เข้าไปเขียนให้เลยเป็นเสมียนซะเอง ข้าราชการไม่เห็นเขาก็ตกใจเลยตายจริงนี่เจ้าเมืองนะขนาดเจ้าเมืองมาทำงานแบบนี้ เป็นอันว่าท่านทำแบบนี้เป็นเหตุให้ข้าราชการในเขตที่ท่านปกครองอยู่เป็นคนดีไปหมด ในการปราบปรามโจรผู้ร้ายก็เหมือนกันท่านไปกับตำรวจ ดีไม่ดีตำรวจกำลังกินข้าวอยู่ท่านกินอิ่มก่อน ลุกขึ้นมาวิ่งไปคนเดียว เป็นอันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปด้วยและข้าราชการไปด้วยก็จำต้องรีบอิ่มต้องตามท่านไป นี่ท่านทำงานประเภทไม่กลัวตายก็ถือว่าเป็นข้าราชการที่ดีเป็นคนที่ควรชม สำหรับนายสว่างสนิทพันธ์ก็เช่นเดียวกันก็ต้องควรชมเหมือนกัน เป็นอันว่าสมัยนั้นผ่านไปพอสมัยที่สอง นายสว่างสนิทพันธ์ไม่ต้องไปหาเสียงด้วยตนเอง เป็นได้ใช้กระดาษกว้างประมาณทัก4 นิ้วยาวประมาณสัก1 ฟุต เขียนชื่อเขียนว่าข้าพเจ้านายสว่างสนิทพันธ์ เราขอสมัครเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็บอกหมายเลข ไปแปะไว้เท่านั้นแหละคะแนนท่วมท้นให้ลูกหลานที่รัก จำไม่ว่าถ้าโตไปในวันหน้า ถ้าต้องการจะเป็นข้าราชการที่ดีก็ดูตัวอย่างหลวงอัด ไม่รู้อัฐวิจิตรอันตรายตายแล้วหรือยังก็ไม่ทราบนะ หลวงปู่ก็ไม่เคยเห็นหน้าท่านสักครั้งได้ยินแต่เพียงราษฎรเขาพูดให้ฟัง แล้วก็ถ้าจะเป็นผู้แทนที่ดีก็ดูตัวอย่างผู้แทนอย่างนายสว่างสนิทพันธ์ เวลาเกิดคดีขึ้นว่าความฟรี ตั้งสำนักงานตัวเองไม่อยู่มาประชุมน้องชายคือนายแสวงสนิทพันธ์ก็ทำงานแทน แล้วก็ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่เป็นไปตามกฎหมายผู้แทนจะไม่ยอมเด็ดขาดเพราะท่านรู้กฎหมาย นี่เรื่องนี้ลูกหลานที่รักถ้ายังมาเอิญจะเลือกผู้แทนและก็ดูผู้แทนด้วย ถ้าคนไหนเขาปฏิบัติตนอย่างนี้สนับสนุนเขา ถ้าเขาเข้าไปแล้วไปนั่งแย่งเก้าอี้ก็เป็นรัฐมนตรี ที่หลังจำหน้าไว้ อย่าเลือกเข้าไปเด็ดขาดคนประเภทนี้ไม่ได้หวังดีกับราษฎรที่เลือกเข้าไป และรายการที่สองเวลาที่เขาจะสมัครเป็นผู้แทน ถ้าเขาหาเงินมาให้หาของมาให้พวกนี้อย่าเลือก เพราะการที่เขาแจกเราเขาต้องการผลกำไร ถ้าเราเลือกเข้าไปนั่นแหละเงินทองที่เสียภาษีเข้าไป จะกลับกลายเป็นทรัพย์สินของเขาแทนที่จะมาบำรุงประเทศชาติทำประชาชนให้มีความสุข วันนี้ขอเวลาลูกหลานที่รักเพื่อความเข้าใจ ว่าจะไปโต้เถียงกับเขาในเรื่องกฎหมายก็ดี เรื่องนโยบายรัฐบาลก็ดีเรื่องรัฐธรรมนูญก็ดี ความดีมันไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือมันอยู่ที่คนปฏิบัติ อย่างหลวงอาจจะไม่มีใครเข้าไปแนะนำไม่มีข้อบังคับว่าผู้ว่าราชการจังหวัด ต้องไปทำงานแทนเสมียน นี่กฎหมายไม่ได้มีบังคับแต่ท่านเป็นคนดีของท่านเอง เป็นข้าราชการที่คนบูชาอย่างยิ่งถ้าลูกหลานเป็นข้าราชการบ้างทำตามนี้นะ ตายไปแล้วยังมีคนบูชาเวลานี้ไปจังหวัดสุพรรณบุรี คนที่เขาเคยอยู่ทันสมัยท่านเมื่อพูดถึงหลวงอาจจะมาเวลาเมื่อไรก็ยกมือท่วมศีรษะเมื่อนั้น และคนที่รู้จักในสว่างสนิทพันธ์ เมื่อพูดถึงชื่อในสว่างสนิทพันธ์เมื่อไรก็ยกมือท่วมศีรษะเมื่อนั้นด้วยความยินดีบางคนถึงกับน้ำตาไหล เห็นได้คนสองคนว่าเป็นคนดีจริงๆเพราะต่างคนต่างเคร่งครัดในหน้าที่นี้คนดีอย่างนี้ลูกหลานต้องจำแล้วประพฤติปฏิบัติตาม และลูกหลานจะเป็นคนดีเหมือนคนสองคน นี่เวลานี้เหลือเวลาอีก5 นาทีลูกหลานเอ๋ย เรียนได้เรื่องพระเจ้าจุลนีพรหมทัตคือมโหสถจะได้เวลาน้อยไปหน่อย แต่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับลูกหลานที่รักเพราะลูกหลานที่รักทุกคนกำลังนั่งฟังเป็นคนดี หวังว่าจะทรงความดีอันนี้ไว้เล่าเรื่องมโหสถเป็นเรื่องอดีต แต่คนสองคนเป็นเรื่องปัจจุบันเป็นสมัยรัตนโกสินทร์และสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว จากอำนาจของพระมหากษัตริย์มาเป็นอำนาจปวงชน อย่าลืมว่าคำว่าประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าตามใจตน คำว่าประชาธิปไตยมีประชาชนเป็นใหญ่ก็หมายความคนทุกคนจะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย จะต้องอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญ ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ต้องรักษาเคารพระเบียบประเพณีนิยม และก็มีศีลธรรม จึงจะเรียกว่าประชาธิปไตย ไม่ใช่สมัยประชาธิปไตยเฟื่อง เพราะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยอะไรดูกันไม่ได้เลยเผาบ้านเผาเมืองประชุมด่าคนนู้นด่าคนนี้ ผิดกฎหมายก็ไม่มีใครทำร้ายนั่นคือตั้งเขาไม่ได้ประชาธิปไตย เขาเรียกที่เรียกว่าลัทธิโจรต่างหาก อย่าทำนะลูกหลานที่รัก นี่วันนี้ก็ขอต่อเรื่องพระเจ้าจุลนีพระโพธิสัตว์อีกนิดหนึ่ง เป็นอันว่าเมื่อพระเจ้าจุลนีพรหมทัตและกษัตริย์ทั้ง101พระองค์ ทหารทั้งหมดโกรธ มโหสถทหารมโหสถ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตจึงเรียก พระราชาเหล่านั้นมาและสั่งว่า พวกท่านจงไปกับข้าพเจ้า ไปจับพระเจ้าวิเทหราชมาตัดเศียรแล้วก็สับให้เป็นท่อนๆแล้วก็ หัวขาดตายแล้วสับจะเกิดประโยชน์อะไรถ้าด้วยความโมโหนะ ฐานที่องค์อาจนงตนสั่งให้ทหารมารังควาน ความสำราญของพวกเรานี่เรากำลังจะกินเหล้าน้อยนะมาโกงกันได้ แล้วก็สั่งเตรียมกองทัพช้างกองทัพม้ากองทัพรถกองทัพราบคือคนเดินเท้าเขาเรียกว่าจาตุรงคเสนา จาตุรงคเสนานี่หมายถึงกองทัพสี่เหล่าคือกองทัพช้างเหล่าหนึ่ง กองทัพรถเหล่าหนึ่งกองทัพม้าเหล่าหนึ่งกองทัพเดินเท้าเหล่าหนึ่ง มีกำลังมากมายรวมแล้วมันเป็นทั้งหมดทั้ง102ประเทศ หมายจะย่ำเหยียบกรุงมิถิลามหานครให้พินาศในพริบตาเดียว แม้แต่ว่าท่านเกวัตโรหิตจะทูลทัดทาน ว่าพระองค์อย่าไปในเมืองนั้นไม่ได้มโหสถนี่สำคัญมากเป็นคนมีปัญญามาก แต่อาศัยที่พระองค์เป็นกษัตริย์มีขัตติยมานะก็ไม่ยอมเชื่อ และมีความเมาในความเป็นใหญ่ถือว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด น้อยนะจะมีใครมาลบเหลี่ยมลบคมกันนี่มันไม่ได้ นี่ลูกหลานที่รัก การไม่ใช้ปัญญาเนี่ยเสียท่าเขาภายหลัง อย่าใช้ ความรู้หรือว่าอย่าใช้สัญญาก่อนปัญญา ว่ากันต่อไป พอได้เวลาก็ยกกองทัพออกจะออกไปพระราชาทั้ง101พระองค์ ก็ยกกองทัพอีก101กองทัพตามไปด้วยแม่ เพียงเท่านี้ก็เข้าใจว่ากรุงมิถิลามหานครต้องย่อยยับพังกันแน่ แต่ว่าจะพังหรือไม่พังวันนี้หลวงปู่ฟุ้งไปซะมากลูกหลานที่รัก เวลาก็เลยหมด เป็นนั้นว่าเพียงยกกองทัพไปก็แล้วกันยังไม่ทันจะถึง ก็สมมติว่ามันค่ำเสียก่อนก็นอนพักกันเสียดีไหม มองดูเวลามันหมดแล้วก็พักเสียก่อนต่อวันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติและก็ลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี